สิ่งเหล่านี้ ประชาชนต้องตระหนัก และผมอยากจะเรียกร้องไปยังรัฐบาลครับว่าขณะนี้มีปัญหาอีกหลายเรื่องที่ท่านต้องรีบเร่งแก้ไข ผมจะขอเรียกร้องในวันนี้ สั้นๆ3ประเด็น ประเด็นที่1ก็คือเรื่องของ ความเดือดร้อนของเกษตรกรในเรื่องของราคาผลผลิตการเกษตรที่ตกต่ำ ไม่ว่าวันนี้จะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์โจขึ้นเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันสับปะรดมะพร้าว ราคาตกต่ำ ทุกตัว เช่นเดียวกับ ปัญหาที่2ที่เกิดขึ้นในภาคอีสานในขณะนี้ก็คือสถานการณ์ภัยแล้ง ผมเรียนว่าขณะนี้สถานการณ์ภัยแล้งนั้นยังมีความ น่าเป็นห่วงใน 11 จังหวัด 80 อำเภอ ของภาคอีสานนะครับตามที่ แสดงอยู่หน้าจอมอนิเตอร์ขณะนี้ และเขื่อนทั้งหมดในภาคอีสานนั้นมีปริมาณน้ำที่ใช้ได้เพียง 27% ของระดับน้ำเก็บกัก เก็บเท่านั้น นี่คือความน่าเป็นห่วง ของพี่น้องเกษตรกรชาวภาคอีสานซึ่งเป็นฐานเสียงหลักของพรรคเพื่อไทย แต่กลับไม่มีการ เข้าไปดูแลแก้ไขปัญหา 11 จังหวัด 80 อำเภอ กับน้ำแค่ 27% ผมเชื่อว่าภัยแล้ง จะส่งผล ร้ายแรงกับพี่น้องในภาคอีสานไปอีกยาวนาน นี่คือความละเลยประชาชนและอ่อนด้อยในการบริหารราชการแผ่นดินของประชาชนของรัฐบาล เพราะท่านมุ่งแต่ทำงานเรื่องการเมืองมุ่งแต่ คิดตอบแทนคุณทักษิณจนทิ้งประชาชนทั้งประเทศ นี่เป็น2ประเด็นหลักนะครับที่ผมอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลนั้น ลงไปเร่งรีบแก้ไขให้กับประชาชนก่อนที่ สถานการณ์วิกฤตภัยแล้งนั้นจะเสียหายมากเกินไป และผมอยากจะเรียนอีกครั้งว่า ขณะนี้มี คนพูดกันมากว่าที่รัฐบาลปล่อยน้ำออกมามากนั้นเพราะกลัวจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม จึงมีการพร่องน้ำมากกว่าปกติ เป็นการคาดการณ์ ที่ผิดพลาดเป็นการทำงานที่ผิดพลาด ของรัฐบาลที่มีนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกมีนายปลอดประสบคุมเรื่องน้ำ ซึ่ง ท่านควรจะต้องออกมารับผิดชอบกับความล้มเหลวดังกล่าว และซ้ำร้าย มีคนเขาพูดกันว่าที่รัฐบาล ยอมเสี่ยงที่จะให้เกิดภัยแล้งเพราะว่า ถ้าเกิดน้ำท่วมแล้ว ต้องชดเชยเยียวยามากกว่า การชดเชยเยียวยาในสถานการณ์ภัยแล้ง เพราะฉะนั้นท่านจึงเสี่ยงให้ประเทศเกิดภัยแล้งมากกว่าจะให้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม นี่คือความใจดำอำมหิตที่สุดของรัฐบาลชุดนี้ และขณะนี้ก็เป็นจริงอย่างที่ว่าครับ เพราะพี่น้องที่ประสบภัยแล้งไม่ได้รับการดูแลเยียวยา ตรงกันข้ามถ้าเกิดภัยน้ำท่วมขึ้นจะต้องมีการเยียวยาเป็นแสนเป็นหมื่นล้าน นี่คือความใจดำอำมหิตของพวกท่านที่ทิ้งประชาชน โดยเฉพาะประชาชนในภาคอีสานที่เขาเป็นนั่งร้านให้พวกท่านขึ้นมามีอำนาจ ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับ